สวัสดีครับ สิ่งก่อสร้างใหม่และย่านเศรษฐกิจ อี พี นี้น็อตและ Walking Thai Trip อยู่บนสถานี บี ที เอส สถานีอุดมสุข พามาดูโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งของกลุ่ม The Mall Group ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการหลายหมื่นล้าน ที่น่าจับตามองมากๆในอนาคต เดินตามไปดูกันว่าบริเวณที่เป็นจุดก่อสร้าง BANGKOK มอลล์ มีความน่าตื่นเต้นและมีความเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน เดินตามไปดูด้วยกันเลยครับ BANGKOK มอลล์เป็นโครงการมิกซ์ยูสขนาดใหญ่ มีมูลค่าก่อสร้างมากถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งถือเป็นโปรเจกต์ขนาดยักษ์อีกแห่งหนึ่งของกลุ่ม The Mall Group ติดถนนเทพรัตน์หรือว่าอยู่ริมถนนบางนาตราดนั่นเอง ตรงข้ามกับศูนย์การแสดงสินค้าไบเทคบางนา อีกอาณาจักรแห่งใหม่ของกลุ่ม The Mall Group ที่ติดทั้งรถไฟฟ้าบางนาและรถไฟฟ้าอุดมสุขครับ BANGKOK มอลล์ตั้งอยู่บนที่ดินมากถึง หนึ่งร้อย ไร่ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางด้านเศรษฐกิจ ย่านบางนา ซึ่งจะเป็นการพลิกโฉมย่านบางนาให้เป็นย่านเศรษฐกิจแห่งใหม่ ของกรุงเทพมหานครรวมถึงประเทศไทยในสายตาชาวโลกด้วยครับ โดยคาดว่า BANGKOK มอลล์ แห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและเป็นเกตเวย์ภาคตะวันออก ซึ่งจะสามารถเดินทางไปมาได้อย่างสะดวก โดยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียว ลงที่สถานีอุดมสุข หรือว่าจะมาลงที่สถานีบางนาก็ได้ รวมทั้งในอนาคตจะสามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สายบางนาถึงสุวรรณภูมิ เพื่อเดินทางต่อไปยังสนามบินสุวรรณภูมิได้ด้วยครับ หรือว่าใครจะเดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว บนถนนบางนาตราดก็แสนจะสะดวกเช่นกัน อีกทั้งโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ระดับ ห้าหมื่น ล้านของกลุ่ม The Mall Group นี้ ยังถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุด เพื่อรวบรวมสิ่งต่างๆมาไว้ในสถานที่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าระดับ World Class ที่ครบครันไปด้วยฮอลล์แสดงคอนเสิร์ต หรือว่าการจัดกิจกรรมที่มีมาตรฐานระดับโลก จุคนได้มากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ที่นั่งชื่อว่า Bangkok Arena รวมถึงอาคารศูนย์การค้า โรงภาพยนตร์ ศูนย์แสดงสินค้า สวนสนุก สวนน้ำรวมทั้งมีคอนโดให้เช่าหรือว่าสำนักงานสำหรับไลฟ์สไตล์และการทำงานรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งหลังจากที่น็อตไม่ได้มาย่านนี้นานแล้วนะครับ ก็มีความคืบหน้าของการก่อสร้างไปมากแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีการพักงานไปบ้างเนื่องจากการระบาดของโควิด ที่มีการระบาดมากๆ ก็จะมีการพักงานไว้หรือว่าหลายๆคนก็จะมีการสอบถามมาว่าจะมีการก่อสร้างต่อไหมหรือว่าที่ตั้ง เอ่อ กระถางของต้นมะนาวไว้น่ะ จะมีการก่อสร้างไหม เราก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าตอนนี้มีความคืบหน้าของงานไปมากแล้ว แล้วก็คาดว่าจะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเสร็จตามคาดการไว้หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ลุ้นแน่ๆภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นั่นก็คือการเปิดเฟสแรก โดยการเปิดศูนย์การค้าระดับ World Class และก็การย้ายสถานีขนส่งบริเวณเอกมัยเดิม มาไว้บริเวณที่ BANGKOK MALL แห่งนี้ บนพื้นที่กว่า เจ็ด ไร่เลยครับ และนั่นก็ต้องมารอดูอีกเช่นกันว่าจะมีความเป็นไปได้จริงหรือไม่หรือมีความเป็นไปได้มากแค่ไหน ในตอนที่เปิดใช้จริงครับ ซึ่งการย้ายสถานีขนส่งจากเอกมัยเดิมมาไว้ตรงบริเวณ BANGKOK MALL แห่งนี้ครับ ก็จะสามารถทำให้เกิดเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใน BANGKOK MALL ย่านบางนาแห่งนี้ รวมถึงยังเป็นการขยับขยายจากพื้นที่เดิมซึ่งมีความคับแคบมาสู่บริเวณพื้นที่ที่มีความกว้างมากถึง เจ็ด ไร่บน BANGKOK MALL แห่งนี้ ทำให้เกิดความกว้างขวางและสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไปยังภาคตะวันออกได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับ BANGKOK MALL ถือเป็นโครงการมิกซ์ยูสขนาดใหญ่ของกลุ่ม The Mall Group ที่น่าจับตามองมากๆในอนาคต ที่จะใช้เป็นสถานที่ในการเชิดหน้าชูตารวมถึงเป็นสถานที่ในการค้าปลีก แล้วก็เป็นสถานที่ในการอยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะหลั่งไหลเข้ามาย่านนี้มากขึ้น เป็นการเชิดหน้าชูตาให้กับกรุงเทพมหานครและประเทศไทยทำให้ย่านบางนามีความคึกคักและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นต่อไปอีกครับสาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อย ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีเปลี่ยนแปลงบ่อยๆสำหรับอากาศนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ